รถ benz Sprinter แจ้งซ่อมอาการแอร์ตู้หลังไม่เย็นนะครับ รถเข้าตรวจเช็คแอร์ตอนเลขไมล์สองศูนย์ศูนย์แปดสองแปด หรือ สองแสนแปดร้อยยี่สิบแปด กิโลเมตรครับ ตู้หน้านะครับเราปรับความเย็นที่สุดเลยนะฮะ เปิดพัดลม speed สาม ปิดลิ้นอากาศภายนอก ระบบทำความเย็นได้แค่ สิบห้า องศานะครับ ตู้หน้า ส่วนของที่คนขับนั่งนะฮะ อุณหภูมิภายนอก ยี่สิบ ยี่สิบห้า นะฮะ วัดการทำงานของตู้แอร์ตอนหลังนะครับ อุณหภูมิหน้ารถตอนนี้ ยี่สิบหก นะฮะ แต่วัดช่องลมจากตู้หลังออกมาได้ ยี่สิบสาม ถือว่าไม่มีความเย็นนะครับ นี้ท่อที่ไหลกลับจากตู้แอร์ด้านหลังเนี่ยเป็นน้ำแข็ง คอมแอร์ที่รับผิดชอบสร้างความเย็นให้ตู้หลังนะครับ จะเห็นแล้วนะว่าท่อเป็นน้ำแข็งนะฮะ ในส่วนของพัดลมคอนเดนเซอร์นะครับ ระบายความร้อนด้านบนนี้ถือว่าทำงานปกตินะ ทั้งสองตัว ลองเปิดฝาท้ายดูมันได้ยินเสียงมอเตอร์อะถ้าไม่ได้ยินเสียงมอเตอร์ มันเบาอะเหรอ บ้านมันมันมันแต่ต้องใช้มอเตอร์ไว้ข้างหน้าเนี่ยแล้วส่งมาข้างหลัง ไม่ได้ยินเสียงมอเตอร์อะ หลังเติมน้ำยาเพิ่มนะครับ ความเย็นจาก สิบหก องศา ตอนนี้ลงมา สิบสี่ นะครับ แล้วก็ความร้อนแอร์อยู่ที่ สองร้อยหกสิบ
ช่างทำการฉีดล้างความสะอาดแผงแอร์หน้ารถให้ค่ะ สภาพน้ำที่ไหลออกมานะคะ มีแต่เศษฝุ่นเศษดินที่อุดตันค่ะ
ตัวกรองแอร์ตัวด้านนอกนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับตัวปิดเปิดลิ้นอากาศภายใน คนขับต้องหมั่นสังเกตนะครับ ถ้าลิ้นอากาศภายนอกเปิดนะครับ ก็จะทำให้ลมร้อนเข้าไปในตู้แอร์ด้านหน้านะครับ ต้องสังเกตแล้วก็เอื้อมมือมาปิด เพื่อจะได้ไม่ให้ความร้อนจากภายนอกนะครับ อากาศภายนอกเข้าไปในห้องโดยสาร ซึ่งจะส่งผลทำให้ความร้อนระบบแอร์ตรงนี้ขึ้นสูงด้วยนะครับ ส่วนตู้หลังนะครับ เดี๋ยวจะต้องตรวจเช็คดูละ เพราะว่าอุณหภูมิภายนอก สามสิบ ในรถได้ ยี่สิบห้า องศานะครับ ช่างจะได้ลงมือถอดตรวจเช็คในส่วนของแอร์ตู้หลังครับ รถเชฟสปรินเตอร์ตรวจเช็คการทำงานระบบแอร์ตู้หลังครับ อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ สามสิบ นะครับ หน้ารถ ความเย็นจากช่องลม ตู้หลังออกมา ยี่สิบหก นะฮะ เดี๋ยวจะลองเติมน้ำยาเพิ่ม ตู้หน้านะครับ แอร์เย็นได้อยู่ สิบสอง องศา ก่อนเติมน้ำยาอยู่ที่ สิบหก นะครับ ตู้หน้าเติมน้ำยาเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ความเย็นอยู่ที่ สิบสอง ตู้หลังตอนนี้ความเย็นลงมาที่ สิบแปด นะครับ หลังเติมน้ำยาแอร์นะครับ ความเย็นตู้หลัง ตอนนี้ลงมาที่ สิบเจ็ด องศา อุณหภูมิหน้ารถตอนนี้ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า องศานะครับ เดี๋ยวจะได้เข้าไป test การทำงานภายในห้องโดยสารครับ ตู้หน้าเย็นได้ สิบสอง องศา ตอนนี้เปิดประตูนะครับ ทั้งตู้หน้าตู้หลัง test การทำงาน เดี๋ยวจะต้องปิดนะฮะ เดี๋ยวจะลองปิดประตูเช็คความเย็นในห้องโดยสารครับ ตอนนี้เรานำตัววัดเข้ามาไว้ในรถนะฮะ อันนี้จะเป็นสายสีขาวนี่เป็นของตู้หน้านะของตู้หน้าวัดจากช่องลม อันนี้เป็นของตู้หลัง เมื่อกี้ที่เราเปิดกระจกเทสกันอยู่นอกรถนะฮะ ก็ได้ สิบสอง กับ สิบเจ็ด องศา ตอนนี้เข้ามาอยู่ในรถนะฮะ อุณหภูมิก็อยู่ประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก องศา หลังจากฉีดล้างทำความสะอาดให้นะครับ พัดลมไฟฟ้าทำงานปกติทั้งสองตัวนะครับ ฉีดล้างทำความสะอาดแผงคอนเดนเซอร์ให้เรียบร้อย หลังจากล้างแผงบนหลังคานะครับ ความเย็น ตู้หลังตอนนี้ลงมาที่ สิบสี่ ตู้หน้าอยู่ที่ สิบสอง นะครับ ระบบทำความเย็นได้ดี ตรงเลยครับ ลองวิ่งเช็คการทำงานระบบแอร์ ตู้หน้าตอนนี้อยู่ที่ สิบเอ็ด องศานะครับ ตู้หลังอยู่ที่ สิบสอง หลังเติมน้ำยาล้างแผงคอนเดนเซอร์ให้ทั้ง ชุดหน้าและชุดหลังนะครับ ระบบกลับมาทำความเย็นได้เป็นปกติครับ ต้องสังเกตความเย็นเนาะต้องซื้อเทอร์โมมิเตอร์วัดดู จะได้รู้ว่าความเย็นยัง ได้ตาม มาตรฐานในคลิปนี้ไหมนะฮะถ้าอุณหภูมิสองตัวนี้สูงขึ้นนะฮะ นะตู้หลังสูงขึ้น ก็แสดงว่าอาจจะมีการรั่วซึม ต้องสังเกตด้วยนะครับตรงนี้จะต้องไฟสีแดงติดนะฮะถ้าไฟดับเนี่ย อากาศภายนอกจะเข้ามาในรถนะฮะต้องให้มีไฟสีแดงติดอยู่เสมอครับ ระบบทำความเย็นได้ดีนะครับ ได้ตู้หน้าได้สิบเอ็ดตู้หลังได้สิบสองครับ